Is my own life Channel นะครับ วันนี้ก็จะพาไปดูนะครับ จะพาไปทำนะฮะ ไม่ใช่พาไปดู <laughs> การตั้งค่าช่องนะครับ ค่าเริ่มต้นในการอัปโหลดนะครับ จะเป็นสิทธิ์จะเป็นชุมชนนะฮะ มาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ เข้ากันไปนะครับที่ตรงช่องของเรานะครับ แล้วก็เลือกการปรับแต่งช่องนะครับ ตรงนี้นะฮะ นะครับ เมื่อเลือกปรับแต่งช่องแล้วนะครับ มันก็จะไปที่หน้าต่างนี้นะฮะ เมื่อเจอหน้าต่างนี้เราก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงด้านซ้ายนะครับ ช่องของคุณแดชบอร์ดเนื้อหาเพลย์ลิสต์ตรงนี้นะครับ มาเลือกกันตรงการตั้งค่านะครับ ที่มันมีรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ อ่าเมื่อมาตรงนี้แล้วนะครับ มันก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ การตั้งค่านะครับ ทั่วไปช่องค่าเริ่มต้นสำหรับอัปโหลดสิทธิ์ชุมชนข้อตกลงนะครับ หน่วยเริ่มต้นหน้าต่างนี้นะครับ เราก็ไปคลิกตรงคำว่าช่องนะฮะเมื่อคลิกตรงคำว่าช่องก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ข้อมูลพื้นฐานตรงนี้นะครับ ประเทศก็เลือกแล้วแต่นะครับ อยู่ต่างประเทศก็เลือกที่ประเทศนั้นนะครับ อยู่ไทยก็เลือกไทยนะครับ ตรง keyword ตรงนี้เราก็ใส่ชื่อช่องลงไปนะครับก็มากันที่หน้าต่างนี้กันต่อนะครับ การตั้งค่าขั้นสูงนะครับเรามาติ๊กตรงนี้เลยนะครับ ไม่ตั้งสถานะอ่ะมันจะเขียนว่าไม่ตั้งสถานะช่องนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก เนื่องจากฉันไม่เคยอัปโหลดเนื้อหาที่สร้างมาเพื่อเด็กเลยนะครับ ในหน้าต่างนี้นะครับอ่าเราก็มาดูกันต่อนะครับ ที่ส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้ข้อมูลพื้นฐานอีกส่วนหนึ่งนะครับ ชื่อนะครับ ก็ใส่ชื่อลงไปนะครับ สไตล์จุดชื่อช่องลงไปนะครับ หรือว่าคำอธิบายตรงนี้ บางคนก็จะใส่แฮชแท็กบางคนก็จะใส่แอดนะครับ ก็ว่ากันไปแล้วแต่จะใส่อย่างไรนะครับนะครับ ว่าจะใส่กันอย่างไรนะฮะ มาดูกันในส่วนนี้ต่อเลยนะครับตั้งค่าขั้นสูงเช่นเดียวกันนะครับลูกศรแรกนะครับ อนุญาต อนุญาตส่วนเนื้อหาอัตโนมัตินะครับ อันที่สองก็ใบอนุญาตของ YouTube แบบมาตรฐาน อันที่สี่หมวดหมู่ก็แล้วแต่เลือกนะครับ มันมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ตรงภาษาไทย ไอ้ตรงภาษาวิดีโอเราก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับในส่วนนี้เนาะครับ แล้วก็มาดูกันต่อในส่วนนี้นะครับ การตั้งค่าขั้นสูงนี่แหละนะครับภาษาวิดีโอก็ไทยนะครับ ภาษาของ ชื่อและคำอธิบายนะครับก็ใส่เป็นอังกฤษนะฮะ แล้วก็ดูตรงนี้ด้วยนะครับติ๊กไว้เลยนะครับมีหลายๆข้อตรงนี้นะครับติ๊กตรงที่ ระงับความคิดเห็นที่มีแนวโน้มไม่เหมาะสมเพื่อรอการตรวจสอบนะครับ มันจะระงับทีเดียวได้ทั้งช่องนะครับเราจะอัปโหลดวิดีโอมาตอนไหนมันก็จะ เป็นการตั้งค่านี้ทั้งหมดนะครับ <coughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ หลายอันก็เริ่มงงแล้วทีเดียวนะครับ อ่าแล้วก็มาดูกันในส่วนนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งอีกด้านล่างนะครับมา เมื่อกี้นี้เราก็ดูกันไปแล้วนะที่ว่าติ๊กความระงับ ติ๊กการติ๊กระงับความคิดเห็นนะครับอ่ามาดูด้านล่างนิดนึง นะครับตรงนี้ก็จะติ๊กเข้าไว้นะครับแสดงจำนวนผู้ชมที่กดชอบวิดีโอของเรานั่นแหละนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาดูกันต่อในส่วนนี้ ตัวกรองอัตโนมัตินะครับตรงนี้เราก็ ใช้งานกันแล้วแต่นะครับผู้ดูแล นะครับ ผู้ใช้ที่ได้รับการอนุมัตินะครับผู้ถูกซ่อนอะไรกันแล้วแต่นะครับ <coughs> มันก็เป็นตอนที่เราจะใช้งานจริงๆนะว่าเราจะ ใช้งานลักษณะไหนเราไปเจอข้อมูลของบุคคลอื่นยังไงเราก็จะได้เอามา ใช้งานนะครับ อ่านี่ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับหมุนลงข้างล่างก็จะเจอประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูกันอีกส่วนหนึ่ง ตรงนี้นะครับอ่าตัวกรองอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี่เลยนะครับ ให้เห็นให้เน้นด้านล่างนี่เลยนะครับติ๊กคำว่าบล็อกลิงก์นะครับ เพื่อที่จะป้องกันนะครับไม่ให้ ช่องอื่นๆนะครับมาวางลิงก์ที่มีอันตรายใน ใต้คลิปเราในไลฟ์สดเรานะครับอ่าส่วนนี้นะครับอย่าลืมดูกันด้วยนะครับ มาดูกันตรงนี้ อีกอันนึงนะครับ ค่าเริ่มต้นตรงนี้นะครับด้านซ้ายที่ ข้อความในแชทสดของคุณนะครับ ระงับข้อความแชทที่มีแนวโน้มไม่เหมาะสมเพื่อรอการตรวจสอบนะครับติ๊กเข้าไปด้วยนะครับตรงนี้นะฮะเพื่อป้องกันนะครับบุคคลที่มาคอมเมนต์ที่ไม่เหมาะสมนะครับ ก็ วิธีการนะครับ ที่เราจะ ตั้งค่าช่องนะครับตั้งค่าเริ่มต้นนะฮะสำหรับการอัปโหลดหรือว่า ตามชื่อนี้เลยนะครับ ตามชื่อนี้เลยนะครับ การตั้งค่าทั่วไปนะครับ ตั้งค่าช่อง นะครับ หรือจะเป็นค่าเริ่มต้นสำหรับการอัปโหลดนะฮะ สิทธิ์ต่างๆนะครับ ชุมชนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องดีๆที่นำมาฝากกันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนทำ YouTube อย่าง เข้าใจ เอ้า ผมว่าผมจะบันทึกเป็นส่วนตัว ปรากฏว่าเปิดสาธารณะไว้เลยเนี่ย <laughs> โอ้ย สวัสดีครับพี่มหา สวัสดีครับ สมศักดิ์ โอ้ย เออ ผม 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 ผมคิดว่า ผมกำลังบันทึก อ่า ผมคิดว่าผมกำลังบันทึกแบบส่วนตัวอยู่นะครับ ลืมไปนะครับ ลืมการตั้งค่าเป็นส่วนตัวนะครับ แหม จะทำวิดีโอแล้วก็ค่อยมาปล่อยลงทีหลังไง อันนี้เป็นไลฟ์สดไปแล้ว <laughs> ไม่ได้เปิดโฆษณาด้วย อ่า ขอบคุณมากมายที่เข้ามาทักทายกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว สงสัย <laughs> อ่า เดี๋ยวผม <laughs> ขอตัดไฮไลท์หน่อยแล้วกันนะครับ โอ้ย สมองไปหมดแล้ว เออ <laughs> ผมก็คุยไปไม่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 ดูคอมเมนต์แล้วก็ดูแต่ว่าไอ้รายละเอียดที่เราจะนำเสนอนะครับ <laughs> โอ้ย เป็น อ่า เป็นกรรมนะครับแหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้เปิดโฆษณาไว้อีกต่างหากนะครับ เพราะว่าผมกะว่าตั้งค่าเป็นส่วนตัวนะครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ ผม <laughs> สนุกสนานเลยทีเดียวทีนี้ โอ้โห แม่เนาะนะครับ ขออภัยนะครับ ลืม ลืมนะครับ อ่ะ ลืม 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 ลืมเปิดโฆษณา ไม่ใช่ลืมเปิดโฆษณาหรอก ผมตั้งใจจะทำเป็น private ไง private เพื่อที่จะ ทำคลิป อ่ะ เพื่อจะอัปโหลดขึ้นใหม่ๆไง บันทึกด้วย StreamYard ไง ผมกลับเป็นอย่างนั้นไปนะครับ แม่ขออภัยด้วยนะครับ เออโห เนาะ นะฮะ ยังไงล่ะทีนี้ <laughs> ครับก็ขอบคุณมากมายนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ แหม ดีนะ พอผมจะจบ ผมพูดจบแล้วผมก็จะเข้าดูใน stream ไง เอ้า เห็นคอมเมนต์มาปึ๊บ โอ้ย นะฮะ เดี๋ยวลืมการตั้งค่านะครับ ครับขออภัยนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวทำไฮไลท์แป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> เป็นไลฟ์สดไปเลย <laughs> เป็นแท้ๆเลย อ่าไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากมาย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าทำไฮไลท์นิดนึงครับ <laughs> แหม่สนุกสนานนะครับ ครับก็ขอบคุณมากมายนะครับ อ่าที่มาหาทีนะครับ อ่าสมศักดิ์ อ่า ไลฟ์สไตล์ อ่า ครับผม แหม่ขออภัยนะครับ ก็คิดว่าจะทำเป็นส่วนตัวก่อนเนาะนะครับ แล้วค่อยปล่อยทีหลัง เป็นอันว่าเป็นสาธารณะไปเลยนะครับ อ่ะก็ดีเหมือนกันนะครับ ครับก็ นำเสนอกันนะครับ เรื่องราวต่างๆเราก็นำเสนอกันนะ บางทีเราก็ อาจจะเผลอไผลลืมกันไปบ้างว่า ทำช่อง YouTube กันมาตรงนั้นก็ไม่ได้ตั้งค่า ตรงนี้ก็ไม่ตั้งค่านะครับ เพื่อ การใช้งานที่สะดวกของเราเนาะนะฮะ ครับก็ขอบคุณมากมายนะครับที่แวะเข้ามานะครับ อ่ะไปเปิด โฆษณาเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> อ่าก็ขอบคุณมากมายนะครับผม เดี๋ยวงั้นก็ไปต่อดีกว่านะครับ อ่า ไม่รอละไปต่อเลยทีเดียว เดี๋ยวนำอีกเรื่องนึงมาต่อกันเลยทีเดียวเนาะนะครับ อ่ะเป็นอันว่า ในเมื่อเปิดไลฟ์สดไปแล้วเนาะนะครับ อ่า เดี๋ยวจัดอะไรกันต่อดี มาดูเรื่อง นี้กันต่อนะครับ อ่า เป็นเรื่องราว เปิดการติดตามนะครับให้เป็นสาธารณะเพื่อประโยชน์ของช่องเราเองและส่งผลให้ช่องอื่นนะที่เราติดตามนะครับ ได้ นับ การติดตามของเราเป็นการเพิ่มซับนะครับเพื่อที่จะให้ ช่องอื่นๆนะครับผ่านกฎเกณฑ์ YouTube ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะใน เรื่องถัดไปนะครับนำมาฝากกันต่อเนาะนะครับ ก็นำภาพมาฝากกันนะครับอ่ะวันนี้ก็มากันที่ช่องจุกอีกแล้วนะครับคลิกเข้าไปที่รูปโปรไฟล์เลือกการปรับแต่งช่องนะฮะ เลือกการปรับแต่งช่องนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับเลือกนะฮะที่ รูปโปรไฟล์นะครับคลิกเข้าไปแล้วก็จะเปิดแท็บขึ้นมานะครับเลือกช่องของคุณนะครับเลือกช่องของคุณเข้าไปนะฮะ แล้วก็ไปกันต่ออีกหน้าหนึ่งนะครับมันก็จะมาที่หน้านี้นะครับเลือกลักษณะการแสดงตัวและสิ่งที่คุณ เห็นใน YouTube นะครับเรามาเลือกกันตรงนี้ครับด้านซ้ายนี้นะครับความเป็นส่วนตัวนะครับคลิกเข้าไปนะฮะ ไปดูกันต่อนะครับที่หน้านี้ นะครับ playlist นะครับถ้าเราเปิดช่องใหม่ๆนะครับ YouTube มันจะ ติ๊กไว้เป็นแบบส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น playlist หรือว่าการติดตามนะครับดังนั้นเราจะต้อง เราจะต้องไปเปิดเป็นสาธารณะนะครับอ่าเปิดทั้งสองอย่างเลยเป็นสาธารณะก็คือปิดให้มันดำนี่แหละนะครับ เมื่อเราไปติดตามเพื่อนแล้ว เขา จะได้ นับในส่วนที่เราไปติดตามด้วยนะครับเพื่อนของเราก็จะได้ อ่า ครบ หนึ่งพัน โดยเร็วนะครับ นะฮะถ้าเราเก็บเป็นส่วนตัวนะครับ เวลาเราไปคอมเมนต์เวลาเราไป ทักทายเขาก็เห็นว่าเราไปติดตามกันดูกันก็เห็นว่าติดตามกันนะครับแต่ว่าการติดตามที่เก็บเป็นส่วนตัว เขาไม่นับ นะครับเขาไม่นับเข้าซับนะฮะเขาไม่นับผู้ติดตามให้เรานะครับ เขาจะเพราะเราเก็บเป็นส่วนตัวนะครับเพราะว่า YouTube เขารักษาความเป็นส่วนตัวของเรานะครับเขาจึงไม่นับในส่วนที่ ช่องที่ปิดการติดตามเป็นแบบส่วนตัวนะครับเพื่อนเราก็จะไม่ได้ซับ นะฮะ ไม่ได้ซับจากเรานะครับเพราะว่าเราปิดเป็นส่วนตัวนะครับ เขาไม่นับนะฮะเราต้องไปเปิดเป็นสาธารณะนะครับ นะครับอ่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เราเปิดการติดตามแบบส่วนตัวเราก็ไปที่ช่องของเรานะครับแล้วก็ไปเลือกตรงนี้เลยคำว่าช่อง นะนะครับที่หน้าช่อง YouTube ของเรานะครับ แล้วเราก็จะเห็นนะคลิกเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นเพื่อนของเราที่เราติดตามไว้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ติดตามไว้เท่าไหร่ก็มีเท่านั้นแหละนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วมันไปแสดงที่ตรงไหนนะครับมันไปแสดงที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับชื่อคลิปชื่อช่องเราใช่ไหมแล้วก็ผู้ติดตามตรงนี้นะครับมันจะไปแสดงตรงนี้แต่ถ้าใครปิดเป็นส่วนตัวนะครับมันจะไม่นับมาตรงนี้นะครับ อ่ามันจะไม่นับมาตรงนี้นะครับไปดูกันต่อนะครับ อ่าเราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยก็อยู่ที่หน้าแดชบอร์ดนี่แหละนะครับมันก็จะนับรวมเข้าไปในที่เดียวกันนั่นแหละนะครับเป็น ผู้ติดตามตรงนี้นะครับ เป็นเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแล้วแต่ช่องแต่ละช่องกันไปนะครับและมันก็จะไป โผล่ที่ตรงนี้นะครับที่หลายๆคนเรียกว่าใต้ต้นไม้นะครับ นะฮะมันจะไปโผล่ตรงนี้นะครับคนติดตามใช่ไหมแต่ถ้าช่องใดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องจริงช่องรองอะไรก็แล้วแต่ไปตั้งค่าการติดตามเป็นแบบส่วนตัวนะครับมันจะไม่นับ เข้าไปสู่หลังบ้านของเรานะครับ อ่า ลองไปศึกษาเรียนรู้กันได้นะครับข้อมูลของ YouTube นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับอีกหนึ่งเรื่องที่นำมาฝากกันนะครับผม อ่าสโนสโน ใครเนาะอีกท่านหนึ่งนะฮะ นารัตชาแนล แล้วก็อีกท่านหนึ่งฮัลโหลฮัลโหลใครไว้หน้า <laughs> นะครับก็ นำมาฝากกันนะครับทีแรกนะครับ จะทำเป็นส่วนตัวนะครับเพื่อที่จะทำคลิปนะครับแต่ปรากฏว่า ลืมการตั้งค่านะครับลืมไปเปลี่ยนคำว่าสาธารณะเป็นส่วนตัวมันก็เลยเป็นไลฟ์สดไปนะครับก็ขอบคุณมากมายที่แวะมาพูดคุยกันนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขอทำไฮไลท์อีกสักหนึ่งอันนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นาทีที่เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวไปตัดทีหลังเนาะ อ่ะนะครับก็ผ่านกันไปนะครับได้สองคลิปแล้วนะครับตัดไปนะฮะตัดไฮไลท์ไปแล้วสองคลิปนะครับ ครับก็ จุกสวัสดีนะครับจากสโนนะครับแล้วก็ ออกกัสเหรอ อ่านถูกไหมเนี่ยภาษา ต่างประเทศนะครับ ฮาดาดี ฮาดาดี โอ้มหาทีก็ไม่เจอเจอกันนานเลยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ บ่าวศักดิ์เคยใต้พาเที่ยวนะครับครับผมครับผม ขอบคุณมากมายนะครับที่แวะมาทักทายกันนะครับ <laughs> นะฮะ แก่แล้วครับเออเลย error นะครับทีแรกว่าจะใช้ StreamYard นะครับบันทึกทำคลิปวิดีโอพูดคุยกันเรื่องนี้แหละนะครับที่นำเสนอกันอยู่นี่แหละแต่ปรากฏว่า <laughs> เปิดสาธารณะซะงั้นนะฮะแหม นะครับแก่แล้วแก่เลย <laughs> สิบเจ็ดนาฬิกาอีกแล้วนะครับที่นี่ประเทศไทยนะครับ ก็ผ่านกันไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ มาดูกันต่อที่เรื่องนี้นะครับในเมื่อขึ้นมาแล้วนะครับ ผมเตรียมไว้ว่าจะทำสักสามคลิปนะฮะ แต่ปรากฏว่า <laughs> ไลฟ์สดซะงั้นนะฮะ ขออภัยนะครับขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาพูดคุยนำเสนอกันต่อนะอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ก็คือการปรับแต่งช่องนะครับจัด layout เพิ่มส่วนนะครับจะเป็นช่องเด่นการติดตามวิดีโอที่อัปโหลดนะครับ ก็ พูด โดยประมาณประมาณนี้ครับนำมาฝากกันนะครับก็ไปกันต่อนะครับที่ช่องของเรานี่แหละนะครับกดเข้าไปที่ช่องของเรานะครับก็เลือก ปรับแต่งช่องอ่าเช่นเดิมนะครับคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับการปรับแต่งช่องนะครับใต้โปรไฟล์เราด้านซ้ายนี้นะครับมาเลือกกันที่การปรับแต่งตรงนี้แหละนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้เข้ามานะครับ การปรับแต่งช่องนะครับ Layout นะครับก็มี ตัวอย่างช่องสำหรับ ที่ยังไม่ได้ติดตามนะแนะนำวิดีโอตรงนี้นะครับ มัน <coughs> ก็มีการ เขียนให้เราเพิ่มวิดีโอลงไปนะครับหรือว่าเพิ่มส่วนกันลงไปนะครับ แล้วก็มาดูกันต่อที่หน้านี้นะครับ เราก็เพิ่มส่วนนะครับเลือกกันที่เพิ่มเพิ่มวิดีโอนะครับแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็คลิกวิดีโอไหนก็ได้ที่เรามีอยู่ในช่องนะครับคลิกเข้าไป มันก็จะ มาปรากฏแบบนี้นะครับอ่าที่การปรับแต่งช่องนะครับตัวอย่างช่องสำหรับผู้ เอ้ยตัวอย่างช่องที่สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ติดตามเป็นวิดีโอที่แนะนำสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้ติดตามเรานะครับเพื่อนเข้ามาเพื่อนใหม่เข้ามาก็จะเห็นวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็มาดูกันอีกอันนึงนะครับแล้วก็เพิ่มไปอีกอันนึงนะครับด้านล่างนะครับ ก็เป็น วิดีโอเด่นสำหรับผู้ติดตามที่กลับมานะครับเพื่อนเก่าเราจะกลับมาแล้วเขาก็จะเห็นวิดีโอเก่าๆของเรานะครับหรือว่าวิดีโอใหม่ๆก็ได้แล้วแล้วแต่เราจะนำเสนอนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ อ่า มันก็เป็น ส่วนเพิ่มนะครับส่วนเพิ่มด้านล่างนี้นะครับตรง ถัด วิดีโอตรงนี้มานะครับใครเห็นบ้างหนอนะครับนี่นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ เพิ่มส่วนนะครับคลิกเข้าไปเพิ่มส่วนนะครับเราจะเพิ่มอะไรแล้วก็ มาดูกันต่อนะครับอ่ามาเลือกกันที่ช่องเด่นก่อนแล้วกันนะครับ อ่าช่องเด่นนะครับจะเอาช่องไหนมาแนะนำเราก็ จัดมานะครับ นี่นะครับแล้วก็ตั้งชื่อ สักนิดนึงแล้วก็เลือกช่องที่เราจะ นำมาวางในช่องเรานะครับจะเป็นช่องเราก็ได้เป็นช่องเพื่อนก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะฮะ ไปกันต่อนะครับนี่นะครับเมื่อเลือกแล้วเราก็ติ๊กติ๊กเสร็จแล้วมันก็จะมาอยู่ด้านซ้ายนะครับ เอ้ยติ๊ก เลือกด้านซ้ายมันจะมาอยู่ด้านขวานะครับอ่าเราก็สามารถที่จะ เลือกช่องอื่นมาได้นะครับจะเป็นช่องเพื่อนเราจะเป็นช่องไม่เพื่อนเราก็ได้นะครับอ่านี้ผมเลือกของ Poppy อ่ามันก็จะขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ไปดูกันต่อนะครับเพิ่มกันไปเรื่อยๆเอาเพิ่มของสไตล์เยตวงเข้ามานะฮะ อ่าเพิ่มกันอีกนะครับเพิ่มช่องหลักของผมเข้ามา Is my own life นะครับ อ่าแล้วก็มาดูกันต่อที่ตรงนี้นะครับอ่าเมื่อเพิ่มแล้ว ส่วนที่แสดงมันก็จะโชว์แบบนี้นะครับ เวลาเพื่อนเข้ามาเขาก็จะเห็น ช่องเด่นที่ว่าเราโชว์ไว้นะครับจากกี่ช่องก็ช่างนะฮะ มาดูกันต่อตรงนี้นะครับมาดูกันตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงว่าตรงคำว่าการติดตามนี่นะครับ ติดตามนะครับ เมื่อคลิกเสร็จนะครับมันก็จะโชว์อย่างนี้นะครับว่าเราติดตามใครแล้วมันก็จะอยู่ในส่วนที่สองนะครับถัดจากช่องเด่นลงมานะครับ อ่าแล้วก็มาดูกันต่อนะครับมาเลือกกันที่ วิดีโอที่อัปโหลดนะครับวิดีโอที่อัปโหลดนะฮะ ที่เราอัปโหลดอยู่ในช่องของเรานะครับ มันก็จะมา โชว์แบบนี้นะครับอ่าถัดจากช่องเด่นนะครับถัดจากการติดตามถัดจาก วิดีอ่าวิดีโอที่อัพละอ่าวิดีโอที่อัปโหลดนะครับสามส่วนนี้สามารถสลับกันได้นะครับจะเอาอะไรอยู่ล่างอยู่บนได้หมดนะครับสลับกันได้นะฮะ แล้วก็มาดูกันต่อตรงนี้นะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสลับผิดหน้าอันนึงนะครับขออภัย อ๋ออ๋ออ๋อ ถูกแล้วถูกแล้ว อ่า เราจะไปดูอย่างไรว่าเราแก้ไขได้เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเรากดบันทึกเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ผมข้ามไปหนึ่งหน้าอีกแล้ว นะครับก็จะไปเลือกเนี่ยอย่างด้านล่างนี่เผยแพร่การเปลี่ยนแปลงแล้วไปที่ช่องนะครับหรือว่าด้านบนนี่มันเขียนว่าดูที่ดูช่องนะครับคลิกเข้าไปได้ทั้งสองส่วนนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะไปเจอวิดีโอที่เราแนะนำเพื่อนไว้นะครับสำหรับเพื่อนใหม่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องเด่นนะครับ แล้วก็การติดตามนะมันก็จะโชว์มาให้คนอื่นเห็นตามตามนี้นะครับ ครับก็อ่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออัปโหลดก็คือวิดีโอที่เราอัปโหลดลงไปนะครับ มันก็จะโชว์มาประมาณนี้นะครับนะฮะการปรับแต่งช่องนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่แวะมาทักทายกันนะครับ กุ้งบางสะพานด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากมายนะครับที่ทักทายกันนะครับ ความร่วมมือซึ่งกันและกันที่แสดงความคิดเห็นในวิดีโอ เดี๋ยวช่องนี้เขาเป็นใคร เขาเป็นใคร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอ่าครับก็ผ่านไปนะครับกุ้งบางสะพานบอกว่าสวัสดีบ่าวสากนะครับพี่กุ้งพี่กุ้งจากสโนสโนนะครับอ่าทักทายกันมานะครับขอบคุณมากมายนะครับ เดี๋ยวขอไปทำไฮไลท์อีกสักอันหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับการปรับแต่งช่องนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะขออภัยครับผมครับก็บ่าวศักดิ์บอกว่าพี่กุ้งพี่กุ้งนะครับผมขอบคุณมากมายที่แวะมาทักทายกันนะครับ ไม่ไม่ได้ตั้งใจไลฟ์นะครับแหมผมตั้งค่าผิดนะครับ ขออภัยนะครับ การตั้งค่าที่ผิดพลาดไปนิดนึงเนาะนะครับ เพื่อที่จะทำไฮไลท์เอ้ยเพื่อที่จะทำคลิปนะครับ บันทึกด้วย StreamYard นะครับ บันทึกเสร็จแล้วก็อัปโหลดลงไป ใช่ไหมอ่าถ่ายทอดสดแบบส่วนตัวนะครับ เพื่อบันทึกเป็นคลิปนะครับ เมื่อคลิปมันสมบูรณ์แล้ว ผมก็จะดาวน์โหลดลงมานะครับ แล้วก็อัพขึ้นไปใหม่นะฮะความคิดนะครับที่ทำแบบนั้นมาที่เคยทำมานะครับ แต่ว่าลืมไปนะครับ ลืมไปนะครับ ลืมไปว่า ตั้งค่าเป็นสาธารณะอยู่นะครับ มันก็เลยเป็นการไลฟ์สดออกไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ แวะเข้ามาพูดคุยกันนะฮะ เดี๋ยวผมก็ ประมาณว่า ทำไฮไลท์เสร็จนะครับ ก็จะขอลงเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ แวะมาชมกันนะครับ แวะมาทักทายกันนะฮะ ก็เดินหน้ากันต่อไปนะครับ นะฮะยูทูบเบอร์นะครับ ก่อนจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ยูทูบบ้ากันไปก่อนนะครับ ผมก็ยังเป็นยูทูบบ้าอยู่นะครับ <laughs> ถึงจะผ่านแล้วก็ อ่าไปเรื่อยๆนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ เดี๋ยวก็ได้นะฮะ ทำงานอยู่กับที่นะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อนะครับ โควิดก็ยังไม่หายเนาะ เมืองไทยก็ฝนฟ้าตกนะครับ ครับขอบคุณมากมายนะครับ แล้ว สวัสดีครับพี่นาราชนะครับ จากกุ้งบางสะพานนะครับสโนบอกว่าพี่นาราชสวัสดีค่ะนะครับ ครับก็ พูดคุยกันทักทายกันนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับอ่าแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ถือโอกาสขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ